ผมว่าหลายคนเนี่ยก็ชอบศึกษาเรื่องการเงินครับ มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานนะครับ สอนการเงินในรูปแบบของนิทานที่มีชื่อเสียงมาก หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่าเศรษฐีแห่งบาบิโลนนะครับ ผมอ่านมานานมากแล้วเนื้อหาเนี่ยก็จำได้ไม่ค่อยแม่นจากสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นในยุคสมัยหนึ่งการอ่านเนื้อหานะครับที่นิทานสอนเนี่ยก็สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรา แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาเนื้อหาในหนังสือมาใช้โดยที่เราไม่ได้adapt อะไรเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะพาชีวิตไปสู่ความพินาศสูงนะครับ นิทานสอนอะไรและชีวิตจริงประสบการณ์จริงของผมเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แบบย่อๆเร็วๆเลยครับเศรษฐีของบาบิโลนนะครับมันเริ่มเรื่องโดยที่ว่าพระราชาของเมืองเมืองหนึ่งนะครับก็คือเมืองบาบิโลนเนี่ยเขาอยากให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยรวยเหมือนกันหมด พระราชาเลยเกิดไอเดียครับเอาทองคำเนี่ยเฉลี่ยไปแจกประชาชนทุกคนนะครับเท่ากัน อย่างนี้เนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยก็จะมีทองเท่ากันหมด ก็แสดงว่ารวยเท่ากันหมดแล้วสุขสบายกันทั้งเมืองหมดแล้ว แต่ปรากฏว่าพอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับ พระราชาก็เริ่มสังเกตใจว่าเอ๊ะทำไมคนที่เขาได้รับทองไปแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยก็กลับไปจนเหมือนเดิม แล้วบางคนเนี่ยทำไมก็มีตังค์ขึ้นรวยขึ้นฐานะดีขึ้น พระราชานะครับก็เลยเรียกเศรษฐีนะครับที่รวยที่สุดในเมืองบาบิโลนเนี่ยมาพูดมาคุยนะครับ แล้วพอพระราชาได้ฟังปุ๊บก็เลยมีคำสั่งให้เศรษฐีคนนี้ไปช่วยเผยแพร่ความรู้ของตัวเองให้กับประชาชนนะครับในเมืองบาบิโลนนะครับ เนื้อหาที่เศรษฐีสอนมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน อันดับแรกคือเศรษฐีบอกว่าจงทำกระเป๋าทองคำของตัวเองเนี่ยให้ตุงซะก่อน ทุกครั้งที่เราได้ทองคำมา 10 ก้อน ให้ชักออก 1 ก้อนแล้วเก็บเอาไว้ห้ามใช้ และอีก 9 ก้อนที่เหลือก็เอาไปใช้จ่ายครับ ก็พูดง่ายว่ามีรายได้เท่าไหร่เอามาหักออมไว้ก่อน 10% นะครับ เทียบกับค่าแรงในปัจจุบันนี้ทำงานเริ่มต้น 13,000 บาท ไม่ต้องหักออมเองก่อนละครับ 10% 13,000 บาท ที่ผมได้เงินเดือนประจำครั้งแรกในชีวิตมานะครับ มันมีคนช่วยหักออมให้กับเราเรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือภาษีและประกันสังคมนั่นเอง ภาษีหักหน้าที่จ่าย 3% และประกันสังคมหักอีก 750 บาทนะครับ โดน 2 อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วก็เป็นพันแล้วนะครับ แล้วเราจะเหลือเงินที่ไหนที่จะเก็บออมได้ถึง 10% นะครับ ดังนั้นก็ลดตัวเลขลงมาหน่อยก็ได้ เก็บออมสัก 3% ต่อเดือน 5% ต่อเดือนก็ได้ครับ ยังไงก็ขอให้ได้ออมบ้างนิดหน่อยก็พอเนาะ ข้อที่ 2 คือควบคุมรายจ่ายครับ เศรษฐีบอกว่ามีเงินแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามบริหารรายจ่ายของตัวเราเองด้วยไม่ให้รายจ่ายเนี่ยมันเติบโตมากจนเกินไป แต่ว่าในยุคนี้ต่อให้เราควบคุมรายจ่ายตัวเองนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยหาเรื่องใช้จ่ายให้กับเรานะครับ เอาง่ายๆเลย ค่าไฟขึ้น ค่าน้ำขึ้น ค่าน้ำมันขึ้น หมู่บ้านผมค่าส่วนกลางจะขึ้นด้วยครับ ขึ้นอีกประมาณ 40-50%เลยนะครับข้อ 3 ก็คือให้เอาเงินเนี่ยไปทำงานนะครับซึ่งในนิทานเนี่ยเศรษฐีก็บอกว่าพอเขามีเงินปุ๊บเขาก็หาพ่อค้าที่เขาเชื่อใจได้นะครับแล้วก็ปล่อยกู้ไปแล้วตัวเองก็เก็บดอกนะครับถ้าจำไม่ผิดในนิทานเนี่ยจะบอกว่า 10% หรือว่า 15% ต่อปีนี่เลยนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจแล้วเราลองมาดูยุคสมัยนี้ให้เพื่อนยืมให้คนใกล้ตัวยืมเนี่ยอย่าว่าแต่ดอกเบี้ยเลยครับเงินต้นเนี่ยเผลอๆอาจจะไม่ได้คืนทวงแล้วเผลอๆมันโกรธเราอีกนะครับหรือถ้าเกิดไปซื้อหุ้นกู้เราก็ต้องลุ้นอีกนะว่าบริษัทที่เราไปซื้อหุ้นกู้เนี่ยเขาจะผิดนัดชำระเราไหมยิ่งบริษัทที่ให้ปันผลสูงให้ดอกเบี้ยสูงความเสี่ยงมันก็สูงตามครับส่วนบริษัทที่มั่นคงและมีแนวโน้มว่าจะให้ดอกเบี้ยเราครบแล้วก็ให้เงินต้นเราครบด้วยเนี่ยดอกเบี้ยก็น้อยซะเหลือเกินข้อที่4นะครับที่เศรษฐีสอนก็คืออย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ในนิทานเนี่ยเหมือนเศรษฐีจะเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อนเขาคนหนึ่งนะครับเขาเจอพ่อค้าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาเพชรจากเมืองบาบิโลนเนี่ยข้ามทะเลทรายไปขายที่อีกเมืองหนึ่งซึ่งให้ราคาสูงกว่าถ้าเกิดคุณอยากรวยเนี่ยคุณก็เอามาลงทุนกับเรานะหุ้นกันแล้วเดี๋ยวเราได้กำไรเราแบ่งปันกันใช่ไหมครับเจ้าของเงินเนี่ยเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับเขาก็เลยให้เงินไปนะครับพอพ่อค้าเนี่ยเอาเครื่องเพชรฝ่าทะเลทรายไปปุ๊บเจอพายุทะเลทรายครับเครื่องเพชรหายหมดเช้งล้มละลายเลยครับเศรษฐีก็เลยสอนนะครับว่าอย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่มีความรู้ครับซึ่งอันนี้ถูกต้องเลยครับไม่ต้อง adapt อะไรครับข้อที่5ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญบางครั้งเขาก็แอบแฝงผลประโยชน์นะครับมาหวังผลประโยชน์จากเรานะครับบางคนเนี่ยที่แบบเชียร์นะให้ซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยคุณเชื่อไหมครับว่าเขาก็รับตังค์จากบริษัทนั้นแหละให้มาเชียร์หุ้นของตัวเองนะครับทำไมผมจะไม่รู้ล่ะผมเคยทำสตาร์ทยูเวมาก่อนนะผมชอบไปส่องเพจอื่นว่าเขารับสปอนเซอร์อะไรครับไปส่องด้วยความอิจฉาว่าแหมทำไมเขาไม่จ้างเราบ้างเลยนะเชื่อไหมครับไม่เคยมีบริษัทที่มาจ้างผมเชียร์หุ้นเลยแม้แต่บริษัทเดียวครับเพจอื่นเนี่ยได้กันจังได้กันจังข้อ 6 สร้างรายได้หลายๆช่องทางอันนี้ถูกต้องเลยครับโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับการสร้างรายได้มันค่อนข้างมีความหลากหลายมากกว่ายุคในอดีตที่ผ่านมานะครับทั้ง Meta ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทุกอย่างมันมีเครื่องมือให้เราพร้อมใช้เรียบร้อยแล้วครับก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเครื่องมือไหนนะครับเป็นรายได้ทางที่ 2 แล้วก็ทางที่ 3 ของเรานั่นเองครับที่สำคัญพวกนี้เนี่ยมันอาจจะลงทุนไม่ได้มากนะครับใช้เงินไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแต่ว่าต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะข้อ7นะครับก็คือลงทุนในเคหสถานของตัวเองในหนังสือเนี่ยครับเขาเขียนว่าถ้าเกิดเราอยากจะมั่งคั่งใช่ไหมเราก็ต้องมีบ้านมีสนามหญ้าให้ลูกของเราวิ่งเล่นเพื่อสุขอนามัยที่แข็งแรงนะครับแต่ในยุคสมัยนี้การมีบ้านใหญ่ก่อนที่จะมีบ้านใหญ่คำถามคือคุณรู้หรือยังว่าค่าส่วนกลางของคุณเขาคิดตามตารางวาที่คุณมีในหมู่บ้านยิ่งคุณมีตารางวาเยอะคุณก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางเยอะและถ้าเกิดคุณมีบ้านที่ใหญ่โตมโหฬารคำถามใครทำความสะอาดคุณทำความสะอาดภรรยาของคุณแฟนของคุณสามีของคุณหรือคุณจะต้องจ้างคนนอกเข้ามาทำความสะอาดครับมันก็จะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายไปอีกและถ้าเกิดแม่บ้านลาแม่บ้านของลาออกคุณจะรู้เลยว่านรกกำลังจะมาเยือนสำหรับคนที่ขี้เกียจทำความสะอาดอย่างเช่นผมนะครับและนี่แหละครับก็คือเนื้อหาโดยย่อๆนะครับของหนังสือนิทานที่ชื่อเรื่องว่าเศรษฐีแห่งเมืองบาบิโลนนะครับผมจำเนื้อหาได้ไม่ค่อยแม่นเพราะว่าผมอ่านมานานมากแล้วนะครับ